BMW Z4 ปี 2011 ครับ ตัว 2.3 IS Drive ดูรอบคัน รถสวยครับ ขับรอบตัวสวย ล้อแท้ ยางใหม่ ภาษี68รอบตัวสวยเลยครับ ล้อเบตัน ของแท้นะครับ ยางอพอลโลเพิ่งใส่ปี 2023 4 เส้น ภายในแดงเดิม ภายในยังสวยดีอยู่ครับ ราคาใช้ได้ปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะ เปิดประทุนใช้งานปกติครับผม เอาไปขับหล่อๆได้เลย ราคาไม่ถึงล้าน รับลม บอดี้เดิมบางสวย ห้องเครื่อง เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ออย รถพร้อมใช้เลยครับผม สนใจติดต่อได้ครับเปิดราคาที่ 949,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกสุดในตลาดแล้ว